เมื่อกี้จ้องประตูตั้งนานไม่เห็นมาสักที <coughs> อ่ะ
ขนาดประกันมันโทรมาหาแม่นะแม่ แม่ขับรถอยู่เขาไม่สะดวกค่ะ เออดิฉันไม่ได้เป็นหนี้สินคุณใช่ไหมคะโอเคนะคะ แม่ก็วาง
ไปคนวิ่งเออ
โอเคมาแล้วซ้อมซ้อม
ว้าว
หืม หืม
กัน
อ่ะ มามาแล้วครับ
มาไม่มา
ไปแล้วครับ
อืม
โอเคมาละ
standby แล้ว
โอ้โห ไม่อยากเดินอ้อมเลยเฮียกูจะเหนื่อย
แต่ว่าคงไม่มีตัวอะไรมาในจังหวะนั้นหรอกนะ
ใช่ดีอ่ะมึงรีบไปรีบมาดีกว่าเพราะว่ายิ่งยิ่งนานยิ่งแย่เกมเฮียเนี่ย
มาครับมาครับ จังหวะกำลังแบบ ถือไม้ไม้ไก่เสียบไม้อย่างเงี้ย
โอ้ย
พอมือข้างหนึ่งก็ถือข้าวเหนียวอีกข้างหนึ่งก็ต้องถือไก่
ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรยังสงบศึกอยู่
เออ กินข้าวเหนียวอย่างสงบ
โอ๊ยไอ้เชี่ยเอ้ยสัตว์
เรียบร้อย
เหี้ยอะไรวะเจ็บแม่
นี่คือตายแล้วใช่ปะเนี่ย
ไม่ได้ตายจำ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 หลอกคนขวัญอ่อนกูเนี่ย
อืม
หนึ่งกับสอง บันนี่มาอยู่หน้าบ้านกูนะ
อ่า
ก็เอาไอ้ที่รีดผ้ามาวางให้แม่แล้วฉันจะรีดผ้า
เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว
อืม
ฟ็อกซี่ออกแล้วฟ็อกซี่ออกแล้ว
ฟ็อกซี่เหรอ ออกแล้วอ๋อไอ้ฟังเพลงแบบดอมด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 อมนี่คือฟ็อกซี่สินะโอเค
ไม่ใช่
อืม
กูว่าไม่น่าใช่
เมื่อกี้พอดอมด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 อมท่านบอกฟ็อกซี่มาแล้วมันมันมัน
ไม่ใช่ดอมดอมนี่คือเสียงไอ้เหี้ยนี่
อืม
เสียงไอ้ตุ๊กตาที่มัน ยืนอยู่ข้างบ้านไอ้เหี้ย
เหรอ
แหม ไม่กล้าหยิบข้าวเหนียวไก่เลย
นี่ก็ไปกินกัน ต้องกินไง
เฮ้ย ไอ้ฟ็อกซี่ไปอยู่ปาร์ตี้ hallway นะเว้ย เฮ้ยอ๋ออ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว เฮ้ย บันนี่บันนี่อยู่ hallway ไอ้ฟ็อกฟ็อกซี่ไปนี่นะไป cargo นะ
คาโก้ที่แถวไหนอ่ะ
ก็แถวโซนไอเพอะ
หัวอุ้ยเหรอ
ที่ออกออกจากห้องกูแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เจอห้องเก็บของอ่ะ เฮ้ยอีกยังมีปัญหา เอ่อออกซิเจนออกซิเจน
โอเค แต่ตอนนี้ยังแก้ไม่ได้นะบอกไว้ก่อน
ไอเจหัวเราะทำไมวะ
อืมกลัวเราเฮียอะไรวะ
ไอ้ซันเปิดประตูหน่อย
ไม่ไปมา
เปิดประตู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 
ทานยาอย่า
เอาออกซิเจนแก้ให้แล้ว
เปิดประตู
แล้ว ปิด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  ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่า power แม่งมันลดลงเรื่อย
ผมเกียว โอเค
ๆมึงดู
ไฟเสียปะ
อย่าไม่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 
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่
ไปดูประตูนั้นไว้
ไอ้ตุ๊กไอ้ตุ๊กตาเฮียมองกูหาพ่อมึงเหรอ
เกือบวางไก่ไม่ทัน
<laughs> ข้ามไก่แบบกินไก่แล้วก็เล่นไปด้วยไง ไก่อยู่ในปากเงี้ยแล้วก็เล่นไปด้วย
ไอ้ hallway ตรงนี้มัน hallway ตรงไหนวะ ไอ้เหี้ยนี่มามาหน้าบ้านกูอีกแล้ว
โอ้ยเครียดเลยเฮียไอ้เฮียนี่เดินไปเดินมา
เฮ้ย เกมนี้เหมาะกับการกินข้าวอย่างยิ่ง
<chuckles> เหมาะเหรอวะ
หมอเฮียอะไรโคตรโอ้ยเฮียไอสัตว์หันนิดเดียวเอาละ
ประชด
ไม่หมอแดงคนอย่างกูดิเฮีย
ตอนนี้ไม่มีผลตอนนี้ผลมีแต่ผลเกลือขาว
อะไรพังวะ ไม่มีเนาะ
ถ้าถ้ามีเขาต้องบอกแล้ว อะไรแมงวันอะ
ให้ฉันกินข้าวอย่างสงบเถอะ แต่ใครกล่องเพลงวะ
เห็นตุ๊กตา
เอานะเหยียบไก่แล้วนะอย่ามาหานะฟ็อกซี่
หยิบเลยหยิบเลย
กฎการเฝ้าฟาร์มจระ
อุ้ย
มันต้องมีกฎด้วยเหรอวะ
เป็ดไอสัตว์เดี๋ยวกูทำเป็นเป็ดปักกิ่งแม่งเลย
เฮ้ยกูมีข่าวร้ายว่ะ
ว่า
อะไร
ทับเป็ดออกไปแล้ว
ชิปหายละ
โอ้ย
เดี๋ยวนะแล้วมันออกไปได้ยังไง
เอ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วกูกูเสกมันกลับมาแล้ว
เสกมันกลับมาละ
โดนพับเพจไอ้เหี้ย
<chuckles>
เฮ้ย
อ้าวไอ้แพ้จะพับเผ็ดอ่ะ
หรือว่าเป็นแดกหัว
เออไอ้เหี้ยแม่งสุ่มแดกหัวกูแน่เลยกูโดนเนี่ย
เฮียไหม
เนี่ยไอ้เหี้ยกูโดนมาริโอเน็ตเนี่ยไอ้เหี้ยแดกหัวกูเนี่ย
เอาล่ะไม่มีใครซ่อมไฟแล้ว
งานงานสั่นกูฝากมึงด้วย
โอ้โหแล้ว เราแบบ มาประสบการณ์เป็นยาวครั้งแรก
ไม่ใช่
ไฟบนไฟล่าง
มึงจะดูมึงจะดูไฟไหมล่ะเอ้ยมึงจะดูไอ้นี่ไหมล่ะ
เดี๋ยวดูไอ้นี่ให้กัน
เออ
นี่ยัง
กูต้องซ่อมกูต้องกูต้องซ่อมไฟบนไฟล่างวะ
แล้วมันจะรู้ได้ไงเนี่ยว่าบอนนี่มา สองอันเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย jump scare สัตว์
เฮ้ย อีกเกียร์ทีนี่วะอีกอีก
โอเค
อ๋อเราผ่าน
เออ <chuckles> เกือบละเกือบละไฟดับคือแบบได้ได้ตายห่ากันหมดอะ <chuckles> พูดเลย
ใครไม่ชักม่านวะเดี๋ยวกูตีตีหัวแตกเลย
<laughs>
แล้วผมจะชักมาได้ยังไงผมว่าแต่ดู ดูไอ้นี่พวก
ไม่ไม่ไม่ซันมึงไม่ชักม่านไว้
ไม่ไม่ไม่ใช่ไอ้ซันไอ้ซันมันไอ้นี่อยู่กู
ไม่มีมือกินข้าวอยู่
จะมันไม่เป็นไรเราก็พร
ไป บ้านเราก็ผ่านคน
เดี๋ยวกินข้าวหมดก่อนแล้วค่อยไปเดทฮะ